5 ทางเลือกมิดฟิลด์ที่ Liverpool ควรจะพิจารณาในการเสริมทัพก่อนเส้นตายตลาดนักเตะจะมาถึงในครั้งนี้ ร็อบโบเบื่อแล้วตามก่อนที่จะเร้าหงซัดเจิมบ้างในครั้งนี้ การด้อยคุณภาพโจทย์ใหญ่ของหงแดงในการท่าเรือนะ แรดฟอร์ดคืนร่างมาเลเซียเก็บซาร่าทัดเกรดแข้งแมนยู Liverpool ศึกแดงเดือดในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โอเค ชื่อชั้นกองกลางจากทางเจโก้อันคาโตราฟาบินโญเคอร์ติสโจนและก็อเล็กอเล็กเชมเบอร์เลนฮาวิเอเรียชจอร์แดนฮันเดอร์สันเชมิเนอร์ไปถึงฟาบิโอคามันโจนั้นก็ไม่ได้ขี้เล้าขี้เหร่นักแต่หาก3รายในนั้นมีอันต้องประสบปัญหาการบาดเจ็บจนไม่อาจจะช่วยทีมได้ Liverpool กลายเป็นทีมที่ตกอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างเห็นได้ชัดเจนโดยด้านกลางของทางจิคเก้นคอปในศึกแดงเดือดกลายเป็นถูกสกอตแมคโทมิเน่ดักเก็บจนไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้เลยนั่นเป็นปัญหาสำคัญที่หงแดง Liverpool จะประสบต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นสุดฤดูกาลนี้หากพวกเขายังคงใจเย็นไม่คว้ากองกลางรายใหม่เข้ามาเสริมทัพโดย5รายชื่อต่อไปนี้คือตัวเลือกบางส่วนที่ทางเรดแมชชีนควรค่าแก่การพิจารณาในครั้งนี้เริ่มจากหนึ่งกันก่อนก็แล้วกันนิโคโรบาเรล่า โดยงานนี้ความกระตือรือร้นนะฮะที่แดนกลางของหงแดง Liverpool จะกลายเป็นเครื่องหมายคำถามตัวโตๆหลังค่ำคืนที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาซึ่งนิโคโลบาเรล่าตอบโจทย์ในสิ่งที่ Liverpool ขาดหายไปเมื่อเขาสามารถรับบทบาทเป็นกองกลางตัวขับเคลื่อนเกมโดยมีจุดเด่นคือทักษะและการพาบอลไปด้วยตนเองในครั้งนี้ซึ่งมิดฟิลด์วัย 25 ปีรายนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกดีที่สุดในลิสต์แต่สัญญาที่ผูกมัดเขากับทางเนรัสซูรี่นั้นยาวนานไปถึงปี 2026 และมูลค่าประเมินในทรานสเฟอร์มาร์เก็ตสูงถึง 63 ล้านปอนด์ก็มีสิทธิ์ทำให้ FSG กระเป๋าฉีกได้ดีลนี้เช่นเดียวกันนะ เจ้ามาคนที่ 2 ก็จะเป็นมาเซโร โบสวิช โดยนี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในทีมอินเตอร์มิลานแต่ก็เป็นแข้งในบทบาทที่แตกต่างกันออกไป ในขณะที่ทางบาริล่าโดดเด่นกับการเคลื่อนที่แบบ box to box ฝั่งมาเซโร โบสวิชเป็น holding midfield ที่ปักหลักอยู่หน้าแนวรับคอยปัดกวาดเกมรุกของฝั่งตรงข้ามอย่างดุดันพ่วงการเซตเกมอย่างเยือกเย็นในครั้งนี้ซึ่งแข้ง 29 ปีรายนี้ และก็การอยู่ยงกับทางอินเตอร์มิลานมายาวนานถึง 9 ปีทำให้มีความเป็นไปได้ส่วนหนึ่งหากเจ้าตัวต้องการความท้าทายใหม่ทว่าปัญหาคือโบสวิชนั้นเพิ่งจะจบประกาศขยายสัญญากับทางทัพงูใหญ่เมื่อมีนาคมที่ผ่านมาและสัญญาผูกมัดเขากับทีมไปถึงปี 2026 ในครั้งนี้ จะมาข้อที่ 3 ก็จะเป็นยูริ ติรมัน โดยตีเลมันเนี่ยตกเป็นประเด็นหนาหูในตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเฉพาะกับทางอาร์เซนอลแต่ทางเลสเตอร์ซิตี้ยังคงแสดงท่าทีต้องการรั้งตัวจอมทัพไว้ช่างไปรายนี้อยู่ในถิ่น King Power Stadium ต่อไปให้จงได้ โดยสัญญาฉบับปัจจุบันของกองกลางทีมชาติเบลเยียมรายนี้กับทางทัพจิ้งจอกสยามสีน้ำเงินกำลังจะสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์ปี 2023 และเลสเตอร์จำเป็นจะต้องตัดสินใจอย่างเร่งด่วนถึงอนาคตของตีเลมันหากเขาเนี่ยไม่ต้องการที่จะเสียแข้งที่พวกเขาทุ่มเงินไปราวกว่า 40 ล้านปอนด์คว้าตัวมาจากทางโมนาโกเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2019 ไปแบบฟรีเอเจนต์ในครั้งนี้ ต่อมาคนที่ 4 ก็จะเป็นมอยเซส ไคเซโด โดยมิดฟิลด์วัย 20 ปีรายนี้จากทางไบรตันที่เพิ่งแจ้งเกิดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเจ้าตัวนั้นได้รับความคาดหมายว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวแทนของอีฟบิซูมาหลังทัพนกนางนวลปล่อยคีแมนที่แดนกลางสู่ไก่ทองในครั้งนี้โดยเจ้าตัวตกเป็นประเด็นกับทาง Manchester United ในช่วงก่อนหน้านี้ไม่กี่สัปดาห์โดยมีความเป็นไปได้ว่าคู่แข่งนั้นอาจจะชะลอการตัดสินใจในการคว้าตัวห้องเครื่องวัยกระเตาะรายนี้เมื่อพวกเขาปิดดีลกาเซมิโลมาจากทาง Real Madrid ได้เป็นที่เรียบร้อย ต่อมาคนที่ 5 ก็จะเป็นจูดเบลลิงแฮม โดยงานนี้ทาง ไวเดอร์คิสวัย 19 ปี สังกัดโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตกเป็นประเด็นกับทาง Liverpool อย่างต่อเนื่อง ตลอดช่วงที่ผ่านมาโดยหงแดงแสดงท่าทีต้องการที่จะรอให้เวลาสุกงอมในตลาดซัมเมอร์ 2023 ก่อนจะเดินหน้าในดีลดังกล่าว แต่เมื่อหงแดงตกอยู่ภายใต้สถานการณ์ต้องการแข้งในตำแหน่งแดนกลางเสริมทัพในเวลานี้เราคิดว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องใช้เวลานานขนาดนั้นในครั้งนี้ก็เป็นได้ แอนดรูว์ โรเบิร์ตสันแบ็กซ้าย Liverpool จี้จุดอ่อนทีมเรื่องตกเป็นฝ่ายตามหลังคู่แข่งประจำส่งผลให้ยังตามหาชัยชนะในฤดูกาล 2022 ไม่เจอล่าสุดก็แพ้เกมแดงเดือดเป็นต่อ 2 โดย3เกมที่ผ่านมาของหงแดง Liverpool ที่พบกับทางยูไนเต็ดคริสตัลพาเลซหรือว่าฟูลแลมล้วนแล้วแต่เสียประตูให้คู่แข่งก่อนทั้งสิ้นเลยนะหรือหากรวมมาตั้งแต่ซีซั่นก่อนก็เท่ากับว่าตามหลังคู่แข่งอยู่ 7 นัดรวดในครั้งนี้ถึงตอนนี้เองแต่แต้มหล่นไป 7 จากทั้งหมด 9 คะแนนแรกนั้นหากไม่สะสางปัญหากับทางต้นสังกัดทีมชาติสกอตแลนด์ก็มองว่ายากจะคาดหวังความสำเร็จในครั้งนี้ได้เราเสียประตูแรกให้กับเกมของทุกทีมในครั้งนี้และทีมไม่สามารถจะเอาตัวเองไปสู้กับสถานการณ์งานงอกแบบนั้นได้เลยนะมันคือเรื่องที่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ในระหว่างช่วงอบอุ่นร่างกายสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดมันอุตส่าห์เงียบสุดแล้วตั้งแต่เคยสัมผัสมาและแฟนบอลเรดอาร์มี่พวกเขาต้องการอะไรบางอย่างไปกระตุ้นซึ่งเราก็จัดให้มาย้อนเล่นงานของตนเองโดยเปิดตัวฤดูกาลใหม่มี2จากทั้งหมด9แต้มไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการนะเราจำเป็นจะต้องรีดผลงานทั้งของส่วนตัวและก็ของทีมฟอร์มขี้เหร่ของพลพรรคเจเกนคอฟทำให้วิลเลียมฮิลส์เพิ่มราคาในการเป็นแชมป์ลีกในฤดูกาล 2022 ไปเป็น 6-1 แทง1จ่าย6ไม่รวมทุนจากเดิมเคยต่ำสุดอยู่ที่ 9-2 แทง2จ่าย9ไม่รวมทุนในครั้งนี้ เจมี่คาร์เรเกอร์มองปัญหาขาดแคลนกองกลางคุณภาพทั้งชุดแรกชุด 2 ของทาง Liverpool คือช่องว่างอย่างมโหฬารเมื่อเทียบกับแชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ดังนั้นเลิกฝันกลางวันเรื่องแชมป์ลีกสะกดชัยให้เจอก่อนซะดีกว่านะ โดยกันนี้เอาแค่ชื่อใช้งานในเกมล่าสุดที่แพ้แมนยูไป1-2 หงแดงให้ฮาวิเอเรียช จอร์แดนฮาร์เดอร์สัน เชมิเนอร์ ลงตัวจริง ส่วนสำรองนั้นก็จะมีฟาบินโญ ฟาบิโอ คามาโจ และก็เด็กวัย 17 ปี บ๊อบบี้คลาร์กให้เลือกใช้งานพีกระทางซิตี้นัดเสมอนิวคาสเซิลไป 3-3 เควิน เดอบรอย โรดี้ อีคายกุนโดกันเป็นตัวจริง ส่วนตัวเปลี่ยนมีคาวินฟิลิป ริยัตมาเรช และก็โคพาเมอร์รอเปลี่ยนเกมโดยเทียบแบบปอนต่อปอนนะฮะทางคาร่าเองก็มองยังไงว่า Liverpool ก็อยากจะยืนระยะสู้ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาในครั้งนี้ ซึ่ง Liverpool มีปัญหาใหญ่แดนกลาง มันเป็นยูนิตที่แฟนบอลข้องใจมาโดยต่อเนื่อง และคำถามเดิมก็ไม่ถูกขจัดออกไปด้วยผลงานที่แสดงออกมาในแบบนี้ การเปิดปากกับทางสกายสปอร์ตในครั้งนี้ โดยเมื่อคนพูดกันถึงเรื่องปัญหาการบาดเจ็บ 11 ตัวแรกของทีมก็ไม่ได้หนีกันเป็นล้านไมล์แต่เมื่อดูที่มานั่งสำรอง พวกเขานั้นไม่ได้มีนักเตะคนใดให้ฝากฝังพลิกเกมในครั้งนี้ ซึ่งณจุดนี้ต้องบอกเลยนะว่างานใหญ่หากหวังไปเบียดแชมป์ในครั้งนี้ ผมไม่คิดว่าพวกเขาจะสามารถคิดเรื่องต่อกรกับทางแมนซิตี้ที่ Liverpool จะไปต้องทำก็คือเลิกออกทะเลไปไกลและกลับเข้าฝั่งซะ พวกเขาออกตัวในรายการใหม่นั้นขี้เหร่จริงอยู่เคยสร้างมาตรฐานเอาไว้สูง แต่ส่งผลงานปัจจุบันช่างห่างไกลกันเหลือเกิน จำเป็นจะต้องซ่อมแซมในตรงนี้ให้เร็วที่สุดนะ และต่อไป Liverpool กลับไปเล่นที่แอนฟิลด์พบกับทางบอร์นมัธเอเชียนแฮนดิแคปให้ต่อ2ลูกครึ่งนะในครั้งนี้ อดีตแข้งฟันไดชี้ผิดพลาดเลยที่ไม่พุ่งบล็อกลูกยิงของซานโชในครั้งนี้ โดยไมก้าบริชาร์ดอดีตกองหลังของทางแมนซิตี้ที่เป็นกูรูดังในเวลานี้ออกมาชี้ถึงความผิดพลาดที่ไม่ปกติของเฟอร์จิลฟันไดกองหลังของหงแดง Liverpool ที่ชะล่าใจด้วยการยืนนิ่งเอามือไผ่หลังปล่อยให้เจดอนซานโชมีจังหวะยิงโล่งๆเสียบเสาเข้าประตูไปทำให้เพื่อนร่วมทีมอย่างทางเจมิเนอร์ต้องเข้ามาโวยวายในครั้งนี้ซึ่งริชาร์ดที่นั่งดูเกมที่จบลงด้วยชัยชนะของแมนยูเหนือ Liverpool ไป 2-1 ได้เปิดเผยกับทาง BBC นะว่าผมได้ดูภาพช้าและผมก็เห็นการถกเถียงกันระหว่างมินเนอร์กับทางฟันไดซึ่งจังหวะที่ Liverpool เสียประตูซานโชมีเวลา 3 หรือ 4 วินาทีในกรอบเขตโทษเพื่อตัดสินใจเลือกมุมยิงขณะที่ทางฟันไดเองก็ยืนเฉยๆและเอามือไขว้หลังนั่นดูไม่ใช่แฟนไดที่เรารู้จักหรอกนะ ปกติแล้วฟันไดเป็นคนที่อ่านเกมดีที่สุดแล้วและควรจะเข้าแย่งบอลจากทางซานโชแต่เขากลับปล่อยพื้นที่ว่างหลายเอเคอร์ผมรู้ว่าผู้คนจะพูดถึงจังหวะที่ทางมินเนอร์ล้มในกรอบเขตโทษแต่เห็นชัดๆว่าฟันไดก็ได้แต่ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นเป็นการป้องกันที่แปลกมากทุกคนรู้ว่า Liverpool จะเป็นทีมที่ดีขึ้นเมื่อมีเขาลงสนามแต่ความผิดพลาดแบบนั้นมันไม่ปกติเลยนะสำหรับเขาและผมแทบจะไม่อยากเชื่อสายตาตนเองเลยที่ได้เห็นกองหลังระดับโลกเล่นแบบนี้มันแปลกมากจริงๆในครั้งนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกคนครับ